หน้าบันพระอุโบสถเนี่ยนะครับยังเป็นสถาปัตยกรรมต้นกรุงรัตนโกสินทร์สามเหลี่ยมกรอบบนนะครับทำเป็นไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกตรงกลางทำเป็นรูปหงส์สามเสียนนะครับอันนี้เป็นพาหนะของพระพรหมใต้กรอบสามเหลี่ยมเป็นผนังฉาบปูนขาวนะฮะท่านผู้ชมครับเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง2ช่องนะครับช่องซ้ายกับช่องขวา ประดับกรอบทั้งหมดเนี่ยประดับด้วยการปั้นปูนประกอบกับการประดับด้วยเศษกระเบื้องเคลือบอันนี้ก็ต้องรัชกาลที่3แน่นอนและทำเป็นรูปหงส์นะครับกำลังย่างขาทั้งคู่ปลายขาที่ยกขึ้นมันเท้าหายหมดทั้งสองตัวนั่นแหละนะฮะแต่ว่าหงส์เนี่ยเป็นหงส์เหลียวไปข้างหลังสวยงามมาก ปีกเนี่ยกระพือกลางออกมาเลยนะฮะหงส์เหมราชเอยเนี่ยแหละสวยมากเลยหลังคาพระอุโบสถถูกต้องตามธรรมเนียมก็คือตามขนบเราเห็นชายคานะกรอบเขียวลึกเข้ามาเป็นแดงแล้วก็ตรงกลางเป็นไส้เป็นส้มอันนี้ก็คือพระอารามหลวงนะฮะถูกต้องตามนั้นเลยนะหลังคาพระอารามหลวงก็จะเป็นแบบนี้ต้องมุงสามสีแบบนี้สมัยรัชกาลที่3สั่งแกะสลักปืนใหญ่ตามแบบฝรั่งเราเคยไปดูปืนใหญ่ที่กระทรวงกลาโหมกันมาแล้วนี่คือปืนใหญ่หน้าตาเดียวกันปืนฝรั่งแต่ไปแกะเมืองจีนนะครับด้านฐานล้อเนี่ยก็เป็นหินหมดเป็นแกรนิตหมดเลยนะครับมีทั้งหมด4กระบอก2กระบอกอยู่ประตูซ้าย2กระบอกอยู่ประตูขวานะครับอันนี้
เขาก็จะนิยมว่าเวลาขึ้นในเขตสีมา เราจะถอดรองเท้าก่อนที่จะขึ้นเขตสีมา
อ๋
เพราะเป็นเขตพุทธาวาส
อเข้าใจ ที่วัดนี้ก็เคร่งครัดนะฮะท่านผู้ชมครับปกติวัดทั่วไปบางทีเราใส่ขึ้นไปจนถึงตีนกระได
เจริญพร
หรือไปถึงเชิงประตูขึ้นกระไดฐานลานประทักษิณไปถึงแต่ที่นี่เนี่ยนะครับก็ขอให้ถอดรองเท้าตอนที่จะขึ้น บนเขตพัทธสีมาท่านผู้ชมเห็นใบเสมานะครับแล้วก็มีซุ้มเสมา
อันนี้ซุ้มเสมาที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าสร้าง
โอ้โห
ทดแทนอันเดิม
พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้ามีศักดิ์เป็นน้องรัชกาลที่4นะฮะในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเมื่อท่านมีความสามารถในการคำนวณเลขผานาทีคำนวณฤกษ์ต่างๆดูดวงดูอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายท่านก็ขึ้นครองราชสมบัติท่านก็คำนวณละดวงชะตาราศีของคนที่จะตั้งเป็นอุปราช นะฮะ
ครับ
ก็ได้น้องของท่านนะฮะปรากฏว่าท่านก็ดูดวงน้องของท่านโอ้ดวงน้องของท่านเนี่ย จะได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ท่านก็บอกโอ้ถ้าอย่างนั้นนะ อุปราชจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ท่านก็ต้องตายก่อน
เจริญพร
น้องถึงจะได้ขึ้น ปรากฏว่าท่านก็บอกเอางี้ดีกว่า ตั้งน้องขึ้นมาเป็นกษัตริย์ร่วมกันนะฮะในพระของท่านเนี่ยพระบรมมหาราชวัง ก็คือวังหลวงเนี่ยแหละน้องก็เรียกว่าพระบวรราชวังก็คือวังหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ แล้วรัชกาลที่ 4พอแก้ดวงเสร็จดวงท่านแข็ง
ครับ
น้องตายก่อน นะครับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าตายก่อน ก็อย่างที่ท่านพระมหาอาบอกว่าพระปิ่นเกล้าสร้างขึ้นทดแทนของเดิมนะครับแล้วก็ทำเป็นซุ้มเสมาเนี่ยฝรั่งปนจีนตอนล่างเนี่ยก็จะเป็นลูกศรเนี่ยนะครับออกพุ่งซ้ายพุ่งขวาพุ่งบนพุ่งล่างแล้วก็มาตัดกันตรงกลางเป็นสายเชือกแล้วก็มีเถาใบไม้เนี่ยนะครับทำเป็นแบบเหมือนกับสายเชือกรัดเอาไว้ ตัวใบเสมาเนี่ยเป็นหินนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการลงสี นะครับหรือลงรักเนี่ย หุ้มเอาไว้นะครับแล้วก็สีหรือลักก็ร่อนนะครับวันนี้กร่อนหมดแล้วเป็นใบเสมาอยุธยา หินชนวนหรือหินสบู่ด้วยซ้ำก็พวกนี้เป็นหินจากสระบุรีส่วนใหญ่จะมาจากสระบุรีบ้านเราทำนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่แกร่ง